เป็นไง หาดลูกลมนะครับสวยมาก
สำหรับเตียงผ้าใบนะครับตัวละ30 บาทนะครับเสื่อ20 บาทนะครับใครที่ต้องการเช่าเตียงผ้าใบหรือเสื่อนะครับ ใครที่จะเอาเตียงผ้าใบหรือเสื่อมา ติดต่อได้ที่ประชาสัมพันธ์ได้เลยนะครับมาติดต่อได้ที่ประชาสัมพันธ์ได้เลย
สวยมากน้ำทะเล
สำหรับดำน้ำในช่วงเช้านะครับสตาร์ทเวลา 10 โมงตรงถึงเวลา 11 โมงนะครับหลังจากนั้นเราจะพักเที่ยง
เด็กเขาจัดกิจกรรมกัน
นะครับช่วงบ่ายน้ำลงเยอะนะครับแนะนำให้ไปดำในช่วงเช้านะครับใครที่ ไปดำน้ำนะครับแนะนำให้ไปดำในช่วงเช้าเพราะว่าน้ำลงต่ำนะครับ เดี๋ยวเราดำน้ำหน้าหาดจะไปอยู่เด็ดขาดเลยนะครับจะเป็นแนวปะการังแล้วก็ เม่นทะเลนะครับเป็นแนวปะการังแล้วก็เม่นทะเล
ลง
ใครที่ เล่นน้ำหน้าหาดชูชีพนะครับมีให้บริการฟรีสามารถไปอยู่ได้เลยนะครับชูชีพมีให้บริการฟรีนะครับ
น้ำทะเลสวยมากเลย ทรายละเอียด มีเกาะ เล็กๆสวยจัง คนไม่ค่อยเยอะเหมือน หาด อื่นเท่าไหร่ พอดีมันเป็นเกาะด้วยไง ถ้าวันหยุดอย่างเงี้ยตาม หาดสัตหีบคนเยอะมากน้ำ สวยมาก มารีวิวให้ดูก่อน มันมีเช่าพวก เรือพาย เช่าเสื่อเช่าเก้าอี้นั่ง จุดนั่งเก้าอี้ มันก็ดำน้ำ ทุนวางรอบๆห้ามดำน้ำเกิน รับทุน เดี๋ยวขึ้นไปข้างบน แล้วหน้าโบสถ์สวยมาก โอ้เห็นทางเลยเมื่อกี้ขับมาจากตรงนู้นครับแล้ว เนี่ยเมื่อกี้ขับมาจากตรงนู้นนะ เดี๋ยวพารีวิวตรง โขด น้ำสวย ขาวสวยมากเลย โอเคขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับ อยู่ เกาะแสมสารสัตหีบครับ